ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาที่ผมจะทำให้ลูกค้านะครับ ก็คือการตัดแล้วก็ยัดไส้ในนะครับ คือการยืดช่วงเป็นแขน 32 นะฮะ เป็นเพลาลอยหัวสั้น อันนี้ก็คือเป็นแกนที่ยัดไส้ในจะหนาประมาณนี้ครับ เราจะยืดช่วงออกนะครับ ให้เป็นแขน 32 เอาไปใส่สำหรับรถโฟร์วินนะฮะ สองข้างครับเหมือนกันนะฮะ ตัดแล้วยัดไส้ในแบบนี้เลย เอาแบบหนาๆกันไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรายืดช่วงออกแล้วก็ยัดไส้ในเสร็จแล้วจะมีการดำบนดำล่าง ให้สวยงาม ก็เป็นเพลาลอย L ใส่เฟือง L ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีเฟืองหนึ่งลูก แล้วก็ยอยกลางนะครับ แล้วก็ไปตัดต่อเพลากลาง สามารถที่จะเอาไปใส่รถอะไรก็ได้ หรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสั่งเป็นแขน 30 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแขน 31 35 ก็ได้ ใส่รถแห่รถสไลด์อะไรเงี้ยได้หมดนะครับ สั่งได้นะครับ เราทำหนาแข็งแรงนะครับ ใช้เสื้อ L เอามาตัดยืดช่วงเอา แล้วก็ยัดไส้ในดำบนดำล่าง รับประกันเสื้อเพลาครับ ว่าไม่หักแตกรั่วร้าวแน่นอนนะครับ เราก็จะยัดไส้ในเข้าไปแบบนี้ นะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้นะฮะ นี่ก็เรียกว่าตัดยัดไส้ในครับ หนาแข็งแรงแน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ เรารับสร้างเพลาลอย ปรับแต่งติดตั้งเพลาลอยได้ หรือว่าจะสั่งไปแล้วก็ให้เราส่งก็ได้นะครับ สั่งมาแล้วก็ให้เราส่งได้หมดนะครับ จะสั่งมาได้หมด จะเอาแบบไหนได้หมดเลย โอเคครับ อันนี้ผมก็สร้างให้กับลูกค้าแล้ว ลูกค้าท่านนี้ก็รอตกลงกันอยู่นะฮะว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ ถ้าใช้ก็โอนเงินค่ามัดจำนิดนึงนะฮะเพื่อให้ผมมั่นใจว่าท่านยังใช้ของเราอยู่นะครับ เพราะว่าของทุกอย่างมีต้นทุนนะฮะบางทีเราทำไปแล้วกว่าเราจะขายได้ ถ้าเกิดท่านไม่เอาเนี่ยกว่าเราจะขายได้เนี่ยมันอีกนานนะครับ บางครั้งอาจจะไม่มีใครที่ใช้รุ่นเดียวกับเราอย่างเงี้ยนะฮะเขามันก็จะต้องใช้เวลาในการขายเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็จะสร้างไว้เรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ก็สร้างไว้เรื่อยๆ พูดง่ายๆว่าสร้างไว้เยอะๆนะครับ นี่ฮะตัดยัดไส้ในยืดช่วงเข้าไปเป็นแขน 32 ครับ แขน 36 ก็มีใส่ D-Max All New นี่ฮะเป็นล้อคู่ได้นะครับ แขนยาว 36 เลย ใส่ล้อคู่ อันนี้ก็เสื้อ L เหมือนกัน ตัดยืดช่วงนะครับ ใส่ล้อคู่ได้นะฮะ เป็นเฟือง L ยืดช่วงขึ้นมาใส่หัวยาวน็อตใหญ่เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถใส่ล้อคู่ได้นะเส้นนี้นะฮะ ใครที่อยากได้ล้อคู่สำหรับรถแห่รถสไลด์ได้หมดเลยนะครับล้อคู่แบบนี้เลย แต่ตัวนี้จะมีเบรกมือมี ABS ได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีเบรกมือไม่มี ABS นะครับ ได้หมดทำเตรียมไว้ใครอยากได้ก็ทักทายมานะครับ โอเค